ปีที่แล้ววงการภาพยนตร์ไทยกลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังจากที่มีหนังหลายเรื่องสามารถทำรายได้ทั่วประเทศทะลุร้อยล้าน และกลายเป็น Talk of the Town ภายในชั่วข้ามคืน ไม่ว่าจะเป็นสัปเหร่อ โฟร์คิง และอีกเรื่องที่เลยชวนดูคลิปนี้ อยากชวนทุกคนมาดูไปพร้อมกันอย่างธี่หยด หนังผีที่ถูกสร้างมาจากกระทู้ในตำนานของเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Pantip นั่นเอง ซึ่งธี่หยดฉบับหนังจะถูกเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของยักษ์พี่ชายคนโตที่เพิ่งกลับจากการทหารมาเยี่ยมครอบครัว แต่กลับต้องพบเจอกับเรื่องราวสุดสยอง เมื่อน้องสาวของเขาถูกวิญญาณร้ายหมายหัว ยักษ์จึงต้องหาหนทางที่จะช่วยชีวิตเธอเอาไว้ให้ได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ดำเนินเรื่องแบบไม่ซับซ้อน แต่ก็ยังสามารถสะกดคนดูได้อย่างอยู่หมัด การปะทะกันระหว่างคนกับผีในเรื่อง ต้องบอกเลยว่าเขาทำออกมาได้อย่างดุเดือดมากๆ ใครจะไปคิดว่าเราจะได้เห็นวิธีไล่ผีแบบคนธรรมดาที่ไม่มีวิชาอาคม มีเพียงลูกบ้าและลูกซองของยักษ์เท่านั้นที่จะต่อกรกับผีร้ายตัวนี้ได้ ในขณะที่ตัวผีเองก็ถูกดีไซน์ออกมาได้อย่างดิบเถื่อน โดยมีรากมาจากปอบที่เกิดจากการเล่นคุณไสย ผีในเรื่องนี้เลยมีความหยาบคายและเหลี่ยมจัด แถมยังสามารถโจมตีด้วยร่างกายได้ด้วย ทำให้การรับมือกับผีตัวนี้ โดยที่ไม่มีวิชาอาคมอะไรเลย ไม่ใช่เรื่องง่าย และธี่หยดก็ใช้ข้อได้เปรียบนี้ สร้างความกดดันและลุ้นระทึกให้กับคนดูได้เป็นอย่างดี และเมื่อผีสุดเฮี้ยนกับผียักษ์ได้เผชิญหน้ากัน จึงเกิดเป็นเคมีที่บันเทิงสุดๆ ในการปะทะกันแต่ละครั้ง แทบจะทำให้หนังเรื่องนี้กลายเป็นหนังแอคชั่นเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็ยิ่งเสริมให้หนังเรื่องนี้มีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นไปอีก และที่สำคัญคือมันทำให้เรารู้สึกเห็นด้วยเลยว่า ถ้าคนธรรมดาจะลุกขึ้นมาสู้กับผี มันก็ต้องระดับนี้แหละ ทางด้านนักแสดง ถึงส่วนใหญ่จะเป็นนักแสดงหน้าใหม่ แต่ฝีมือของแต่ละคนก็ไม่น้อยหน้า สามารถถ่ายทอดบทบาทของตัวเองออกมาได้อย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะเดนิสเจลิชา และมิมรัตนวดี จากบทหยาดและแย้ม เสริมทัพด้วยเฟรชอริสรา และปลายปรเมศในบทของพ่อและแม่ที่ต้องมาทรมานใจกับสิ่งที่ลูกสาวต้องเผชิญ และที่ขาดไม่ได้เลย คือตัวละครที่รักษา energy เดือดทะลุประหลอดไว้ได้ตลอดทั้งเรื่องอย่างยักษ์ ที่รับบทโดยณเดชน์คูกิมิยะ นักแสดงตัวชูโรง ที่ยอมสลัดคราบดาราหน้าหล่อสู่บทบาทพี่ชายสุดระห่ำของหยาดและแย้ม ซึ่งบทบาทนี้ก็ทำให้ภาพยนตร์เรื่องธี่หยดเข้มข้นขึ้นมาไม่น้อยเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันธี่หยดก็ได้คนเบื้องหลังมากฝีมือมาเป็นกระดูกสันหลัง อย่างบทภาพยนตร์ ก็ได้คุณก้อยธรรมนันท์และอาจารย์ก๊อฟสรรัตน์ที่ฝากผลงานเอาไว้มากมายกับทางช่องสาม ส่วนทางด้านผู้กำกับก็ได้คุณคุยทวีวัฒน์ผู้กำกับสุดอินดี้จากขุนกระบี่และทองสุขสิบสามมากุมบังเหียน นั่นทำให้หนังเรื่องนี้มีอะไรที่คอยเซอร์ไพรส์คนดูอยู่ตลอด ใครที่กำลังมองหาหนังเอาไว้ดูช่วงหยุดยาว สิบ เมษายนนี้ สามารถตามไปสัมผัสความหลอนของธี่หยดได้ที่ Netflix เลยนะ แล้วถ้าดูแล้วยังติดลมกับความบ้าระห่ำของภาพยนตร์เรื่องนี้ บอกเลยว่าอดใจรออีกไม่นาน เพราะธี่หยดได้ปล่อยโปสเตอร์ภาคสองออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ถึงจะยังไม่มีข้อมูลอะไรมากมาย แต่จากภาพของพี่ยักษ์ที่ปรากฏตัวในโปสเตอร์ ก็น่าจะรับประกันความมันแบบถึงใจของภาคต่อได้อย่างแน่นอน ซึ่งหนังก็มีกำหนดเข้าฉาย สิบ ตุลาคมนี้แล้ว แฟนๆธี่หยดต้องห้ามพลาดเลยนะ ก่อนจากกันไป ถ้าไม่อยากพลาดเวลารายการเราลงคลิป อยากจะขอฝากทุกคนกดติดตาม กดกระดิ่ง และอย่าลืมกดแชร์ ให้เพื่อนๆได้มาร่วมเผชิญความเฮี้ยนไปด้วยกัน แล้วรายการเลยชวนดูจะหาหนังมาชวนดูแบบนี้ทุกอาทิตย์แน่นอน รอติดตามกันได้เลย